กราบยันบทพุทธคุณนะครับ นะสมเด็จปลอมออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับท่านท่านเห็นว่าใช่เนี่ยท่านใจเย็นๆนะครับ นะท่านทบทวนหน่อยนะครับนะท่านดูซุ้มนะท่านหาจุดแข็งจุดเดียวเนี่ยนะ นะครับท่านหาจุดแข็งจุดเดียวเนี่ยเขาเจาะจงให้เป็นนะ ท่านเจอซุ้มเนี่ยนะสะดุดตานะ ซุ้มไม่ใช่ปุ๊บเดี๋ยวท่านจะเห็นนะฮะเห็นขนาดไม่ใช่นะเห็นจะเห็นทั้งองค์เลยไม่ใช่นะท่านดูโครงหน้าเลยครับ นะเขาจะขนาดก็จะผิดรูปร่างนะฮะ นะเขาทำมาเขาทำไม่เหมือนทั้งองค์นะดูโครงหน้าเลยครับ แล้วเนี่ยท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะมวลสารเนี่ยเนี่ยมวลสารนะดูสีนะครับ นะครับท่านดูสีนะครับ นะตรงนี้จะยันคะนะครับนะตรงนี้นะฮะยันคะอันนี้ยันโตนะครับ ตรงนี้ยันโลนะฮะยันโลตรงคอนะครับหน้าผากยัน ยันโตนะฮะนี่นี่นะฮะ นะยันคะนะครับตรงนี้นะฮะยันโตนะครับเนี่ยตรงหน้าผากนะฮะยันโตนะสระเอหัวจิก นะครับหัวจิกตอเต่านะฮะ นะวอแหวนติดนะครับและโครงหน้านะโครงหน้าท่านจะเป็นเช่นนี้นะท่านท่านดูนะฮะ ท่านดูหินท่านดูเม็ดนะเม็ดสีฟ้าท่านดูนะฮะ ท่านดูตรงตรงสีฟ้านี่ตั้งหลายเม็ดนะท่านดูนะฮะ นะแล้วตรงเนี่ยนี่ก็อีกเม็ดนึงนะสีอื่นนะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะท่านดูนะฮะเนี่ยองค์จริงเสียงจริงนะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะผงสีเนี่ยนี่ผงสีนะ ท่านดูผงสีนะครับ นะครับเห็นไปพร้อมกันนะฮะ ผงสีผสมทั้งองค์เลยท่านดูนะฮะ นะเราเราเห็นไปพร้อมกันนะท่านดูนะผงสีครับท่านดูนะฮะ แล้วท่านดูวิเศษแค่ไหนท่านดูนะนี่ก็อีกสีนะฮะเขียวจนซีดนะฮะ แล้วยันนะฮะท่านดูนะฮะนะมะอะอุนะท่านดูนะฮะโครงสร้างในคำว่านะท่านดูนะฮะ นะครับเห็นองค์เดียวก็เข้าใจแล้วนะฮะเนี่ยลายนะคำว่านะนะครับ นะท่านดูนะฮะเนี่ยหินสีนะฮะแล้ว ท่านดูนะฮะโครงนะโครงเนี่ยสะกิดผิวนะครับยันท่านดูนะฮะ นะท่านดูยันทัดนะฮะทัดแบบสมเด็จนะถ้าชัดกว่านี้ก็ เกครับท่านดูนะฮะท่านดูนะปลายรอเรือชัดเลยนะฮะ เนี่ยยันสมเด็จท่านเป็นแบบนี้ท่านดูนะฮะ นะนี่เห็นไหมฮะ อุกดลงมาข้างล่างนะฮะท่านดูนะฮะโครงสร้างครับ ท่านดูหินสียังเนี่ยกระจายมาเรื่อยเนี่ยนะนะนี่ยันตรงเลยนะนี่ยอยักษ์นะคล้ายๆยอยักษ์นะท่านดูนะครับ สดๆนะครับท่านดูนะฮะ สดๆนะฮะ เนี่ยตรงนี้อวิสุนุสานติจะเป็นรอเรือขีดรอเรือตรงตรงตรงเนี่ยตรงนี้ครับ นะท่านบางๆนะฮะท่านบางๆแล้วดูคาบคาบผงนะฮะ คาบผงท่านดูสีผสมทั้งองค์เลยท่านดูแล้ว แล้วท่านเห็นสีนะท่านดูข้างสีนะครับท่านเห็นฟองฮะ ฟองผงนะท่านดูเนี่ย นะท่านดูฟองผงกับสีฟ้าสวรรค์นะท่านดูเนี่ย นะครับฟองผงนะฮะเห็นพร้อมกันนะครับท่านนะฮะ นะเราเราเราไม่ได้จำเราดูพระองค์หนึ่งเนี่ยเราเจอพระองค์แล้วก็ดูการสร้างที่ถูกต้องท่านท่านท่านออกมาแล้วนะซุ้มท่านดูตอนนี้นะฮะ นะทำทำไม่เหมือนทั้งองค์นะตอนนี้ซุ้มนะฮะกลับมาซุ้มอีกละ นะซุ้มใช้ไม่ได้นะยุคใหม่นี่ซุ้มใช้ไม่ได้ท่าน ซุ้มผิดนะครับ นะท่านเห็นแท้เนี่ยนะท่านเห็นทั้งองค์นี่ท่านใจเย็นๆครับ นะครับท่านเห็นทั้งองค์เลยนะท่านใจเย็นๆครับ ท่านทบทวนสักนิดนะเอ๊ะ แข็งไหมเจาะจงให้เป็นไหม นะครับเจาะจงไหมพอท่านมองนะทั้งก้อนนะเขาพยายามทำด้านชิดข้างให้เหมือนนะครับ แข็งครับเนี่ยเขาทำเขาดำทำตัดตัดเนี่ย เนี่ยเขาตัดยันนะเขาพยายามตัดยันนะเขาตัดเจาะจงครับเนี่ย นะเขาเขาเขาตัดเจาะจงนะฮะเขาตัดยันตรงเนี้ยเจาะจงท่าน นะครับนะจัดตัดยันเนี่ยเขาเจาะจงท่าน แล้วก็ทำยุบนะฮะเขาเขาเขาเจาะจงท่าน พอเราเห็นซุ้มนะท่าน นะท่านพอพอเราเห็นซุ้มนะ ซุ้มทั้งซุ้มโค้งนี่ ช่างกษัตริย์เป็นไปไม่ได้ท่านเดี๋ยวท่านจะเจอนะฮะพอท่านเห็นซุ้มปุ๊บนะฮะท่านจะเห็นแล้วเขาเขาทำเขาทำเป็นแอ่งถ้วยขนมครกแต่เขาไม่สะบัด นะเขาไม่สะบัดเขาพยายามทำสะบัดนะฮะเขาทำตรงนี้ยุบเกินนะยุบเกินแล้วตรงนี้พับเกินนะ นะครับแล้วตรงนี้เขายุบไม่เหมือน นะเขายุบไม่เหมือนแต่ซุ้มไม่เหมือนปุ๊บเราเห็นเลยนะฮะ ทรงไม่ได้ละ นะทรงท่านเนี่ยจะไม่เข้ากับซุ้มละ พอทรงไม่เข้ากับซุ้มเขาพับเยอะละเขาพับเขากดลงไปเยอะละ นะแล้วเดี๋ยวเนี่ยท่านดูเนี่ยเหล็กจานก็ไม่ใช่นะเขาพยายามจานฮะจานเขาเขาจานเขาจะจานเหมือนลุงพุทธแต่ตรงเนี้ยแต่เขาขึ้นไปหน่อย นะครับเหล็กจานก็ไม่ใช่คือถ้าเห็นเห็นจุดแข็งจุดเดียวนะหัวใจนะครับ นะท่านเห็นจุดแข็งจุดเดียวท่านจะเจอทั้งองค์เลยนะเจาะจงให้เป็นนะท่านดูรักแร้ท่านนะ ท่านดูนะเหมือนใบโพนะสองข้างท่านดูเนี่ย แล้วท่านดูเนี่ยสีอะไรท่านท่านลองดูเนี่ยนี่สีอะไร นะเราถามท่านนะนะเราศึกษากันนี่สีอะไร นะครับนี่สีอะไรเนี่ยซุ้มไม่มีสะดุดเลยนะ นะซุ้มไม่มีสะดุดนะ เกสรยอดสวาดยอดลักซ้อนยอดชัยพฤกษ์ยอดราชพฤกษ์เนี่ยยันอย่างเงี้ย อยู่ร้อยสิบสองยันทั้งข้างหลังนะฮะยันเล็กนะนี่ยันใหญ่นะที่มีองค์พระเขาพยายามทำครับ นะถ้าดูนะฮะช่างกษัตริย์ท่านดูนะฮะ นะถ้าดูช่างกษัตริย์เลยครับไม่มีล้นซุ้มนะยังยังไม่ได้พลิกเลยนะแต่ทุกองค์เป็นอย่างนั้นครับ นะถ้าดูนะฮะ ท่านดูลงทองแร่ทองมาจากบางตะพานด้วยท่านดูนะ ท่านดูเขายุบเป็นรางเลยนะฮะเขายุบแล้วเป็นยันนะฮะนามาอะอุนามาพัทะนะฮะเนี่ยนะไล่มาเลยนะฮะ แล้วท่านดูนะฮะเนี่ยช่างกษัตริย์นะท่านดูแล้วเนี่ยเขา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 จานรอบองค์ของปลอมเขาจานแข็งเขาเจาะจงให้เป็นท่านดูนะฮะ แล้วออกมาแล้วนะ แล้วยันทั้งนั้นเลยนะคือคำว่าเจาะจงให้เป็นนะนะยุคคอมพิวเตอร์นะทุกยุคกับท่านนะฮะ ท่านดูนะฮะ เนี่ยทองนะเนี่ย ท่านดูนะอรหังต้องมีครับรอเรือขีดรอเรือท่านนะ ต้องมีครับรอเรือขีดรอเรือต้องมีทุกองค์นะ คลิปบ้านแม่สุมาลีนะฮะต้องมีทุกองค์ครับท่านดูนะอรหังต้องมีทุกอำนะต้องมีทุกองค์นะครับท่านนะ นะครับ นะต้องมีทุกองค์นะอรหังท่านดูนะ นะครับ นะออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะ นะออกมาแล้วนี่นะโมพุทธายะนะฮะ นะนะโมพุทธายะนะนี่ก็นะโมพุทธายะครับอันนี้นะมะอะอุนะฮะนะมะพะทะนะฮะมีแต่จานยันครับไม่มีตัดขอบครับดูดิฮะ กดลงมานี่โอ้โหนี่ท่านดูดิกดลงมานี่ ผมท่านหายากนะฮะนวดเป็นปีนะฮะนวดเป็นปีกดไม่ผมแทบจะไม่แทบจะไม่พอนะฮะ นะไม่ตัดนะกดลงไปครับแล้วก็ขอบข้างก็บังคับด้วยบล็อกเนี่ย บังคับด้วยขอบแม่พิมพ์นะฮะ นะครับยันบทว่าคุณนะอยู่องค์พระทุกสำนักเมื่อท่านจะเข้าใจยันนะเนี่ย นะท่านจะเข้าใจเลยนะฮะยันทั้งองค์เลยท่านนะฮะ นะครับยันทั้งองค์เลยท่าน นะครับออกมาแล้วนะช่างกษัตริย์ท่านลองคิดดูนะฮะ นี่สีอะไรเอ่ยนะฮะผมถามท่านนะชมพูครับ ชมพูครับท่านนะฮะ นะท่านดูนะฮะ สุดยอดเลยท่านดูนะสุดยอดไหมชมพูทุกองค์เลยท่านดูยันครับอรหังมีทุกองค์ครับ นะครับอรหังมีกระทั่ง ทุกสำนักครับมีทุกสำนักครับสรรเสริญพระพุทธเจ้าอ่ะท่านดูนะฮะ นะท่านดูนะสรรเสริญพระพุทธเจ้านะฮะท่านดูนะฮะ ทุกองค์ครับท่านดูนะฮะ ท่านว่าสีอะไรอ่ะนะฮะ ชมพูนะท่านดูองค์นี้ชมพูแบบจัดกว่านะท่านดูนะ ท่านดูช่างกษัตริย์นะท่านดูนะ เนี่ยชมพูจัดกว่านะท่านดูนะฮะ นั่นเนี่ยเนี่ยอู่ทองนะเนี่ยนี่อู่ทองนะครับนี่สุโขทัยนะเขาจะหน้าก็จะเหมือนแหลมๆหน่อยนะทะลุด อันนี้ก็เพิ่มพิเศษตรงรักแร้นะทำพิเศษแล้วใส่แบบสีนะท่านดูนะ นะอันนี้ก็พิเศษนะใส่เนี่ยดูเนี่ย นะผงวุ้นผุดขึ้นมาเลยนะเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยเม็ดเนี่ยอยู่ในกำแพงเพชรครับ นะท่านดูเนี่ยเม็ดเนี่ยท่านดูเนี่ย แท้ตาเปล่าว่าองค์จริงเสียงจริงท่านดูสีนะครับ เนี่ยเนี่ยดูสีนะครับท่านดูสีฮะ ท่านดูสีนะนี่ชมพูนี่ก็ชมพูท่านดูเนี่ย ท่านยอดเกยอดเกสรทุกอย่างนะฮะยอดชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์นะฮะ กระแจะตะนาวปรุงเครื่องหอมร้อยแปดนะท่านดูนะฮะ ท่านดูหินสีนะครับเนี่ยท่านดูหินสีนะ เนี่ยท่านดูเนี่ยหินสีร้อยห้าสิบปีถึงไหม นะครับท่านลองดูนะฮะ หน้าท่านลัดนะฮะหน้าท่านลัดไหมเนี่ยสุโขทัยนะหน้าท่านโครงหน้าท่านจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยท่านดูหินสีนะกระจายไปทั่วนะ นะท่านดูนะเนี่ยเขาหดรัดไหมนะฮะเขาแข็งให้เห็นไหมนะท่านดูเนี่ยเนี่ยท่านดูสีนะฮะ นะ นะท่านท่านไปศึกษาตำราเยอะๆนะแล้วท่านมาดูองค์จริงเสียงจริงนะท่านดูนะ ท่านดูนะครับโครงหน้าท่านเป็นแบบนี้นะแล้วจานยันเนี่ยคำว่าโตตรงหน้าผากยังแทบไม่เห็นนะนะ ต้องพลิกหาหัวจิกสี่หัวจิกนะตอเต่าวอแหวนนะสี่หัวจิกนะท่านท่านดูหน้าท่านเนี่ยนะท่านดูหน้าท่านเนี่ย พิเศษนะท่านดูหน้าท่านเนี่ยดูโครงหน้าท่านเนี่ย ถึงร้อยห้าสิบปีไหมนะฮะเหล็กจานใช่ไหมเรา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 ดูเหล็กจานเนี่ยเนี่ยเรากำลังหาเหล็กจานนะเราดูนะ เหล็กจานใช่ไหมนะท่านดูนะ ท่านดูนะเขาจะจานคนเดียวกันนะองค์นี้นะท่านดูนะเหมือนเหมือนออกมาแล้วเนี่ยจานน้ำหนักมือไม่ได้นะเส้นเหล็กจานท่านดูเส้นเหล็กจานก็จานไม่ถึงแป๊บเดียวนะฮะท่าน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 เก่งนะท่านเขียนยันเนี่ยแป๊บเดียวท่านดูเส้นเหล็กจานในตารางไขว้นะ นะท่านดูนะเนี่ยท่านดูนะ เนี่ยท่านดูเนี่ยเหล็กจานนี่นี่แนวนอนนะเหล็กจานแนวนอนท่านเก้าเส้นนะท่านดูนะ นะครับเหล็กจานแนวนอนเก้าเส้นนะท่านดูนะ นะไม่ได้เจาะจงนะสำคัญมากนะครับ ปลอมนี่เกนะเจาะจงนะฮะ เจาะจงนะท่านดูเนี่ยท่านสังเกตนะ ท่านสังเกตนะตรงนี้จะมีเก้าเส้นนะไม่เจาะจงให้เห็นท่าน นะเราต้องสังเกตนะฮะท่านไม่ได้สร้างให้ให้เห็นนะว่าจะมีเก้าเส้นอะไรเราเราศึกษานะศึกษาท่านแม่สุมาลีสอนพระมียัน เราก็ศึกษามาเรื่อยท่านดูผงสมเด็จท่านดูเก้าเส้นครับ นะครับเก้าเส้นนะตรงนี้นะฮะ นะอิติปิโสภัคคะวาอะนะเนี่ยเนี่ยอะรอเรือขีดรอเรือนะฮะแล้วท่านดูนะอิติปิโสภัควาอะนะหยุดที่อะท่าน พออะเสร็จก็ต่อด้วยวันอาทิตย์นะฮะอะวิสุนุสานุติ นะครับ แล้วท่านดูนะ อะวิสุนุนะนุนะท่านดูนะอะวิสุนุสานุติท่านดูนะ นะจะอยู่ตรงนี้ท่าน นะจะอยู่ตรงนี้นะอวิสุนุสานุติ นะครับเดี๋ยวผมหยิบนะเรียนท่านนะ นะครับจะเรียนท่านให้ทราบนะ สดๆครับ นะ present ไปเห็นกันไปสดๆนะฮะ คุยกันนะคุยกันนะประจำวันนะท่านดูเนี่ย ท่านดูอวิสุนุสานุติท่านเห็นไหมฮะ บรรทัดล่างเลยนะอวิสุนุสานุติ นะครับบรรทัดล่างนะอวิสุนุสานุตินะฮะท่านดูนะฮะ อะนะรอเรือขีดรอเรือวิรอเรือนะวิสุท่านเห็นไหม นุนะนุนะสระอุนะนุสานุตินะ ท่านดูจะอยู่ตรงนี้ครับ นะท่านดูนะจะอยู่ตรงนี้นะอวิสุ นุสานุติจะอยู่เส้นนี้ท่าน แล้วเส้นนี้ข้างบนนี่นะเนี่ยแถวหนึ่งนะอย่างเงี้ยจะมียันอย่างเงี้ยนะฮะแปดแถวเก้าเส้นนะท่านดูนะ นะครับศีลห้านะไม่โกหกนะมุสานะสร้างบุญถึงพ่อแม่นะฮะ นะจะได้ไม่ลบเลือนศาสนานะกัดกระดุมให้บุญบุตรหลานนะทราบในสิ่งที่ถูกต้องนะ ท่านดูเลยครับท่านดูผงเลยครับ นะท่านดูช่างกษัตริย์นี่ครับซุ้มไม่มีสะดุดออกมาแล้วครับตรงนี้ผมเห็นนะโอ้โหนี่ออกมาอีกละ นะทำตรงนี้เหมือนนะพยายามเนี่ยช่วงนี้เขาดีใจนะโรงงานก็ทำตรงนี้แอ่งเหมือนถ้วยนมครกนะเขาตอนนี้เขาจานยันเนี่ยเขาจานไม่ได้จานเขาร้อยห้าสิบปีก็ฝ่อจานใหม่เลยนะ นะจานใหม่นะตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปหน่อยแล้วเขาพยายามตัดยันท่านนะเขาพยายาม สามารถแบบดูด้านชิดข้างได้นะสามารถท่านดูนะฮะเขาพยายามจะทำให้ดูด้านชิดข้างได้นะท่านนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบให้ท่านดูนะ สักพักนะท่านดูนะ นะนะท่านดูนะ นะครับท่านดูนะฮะท่านท่านดูนะผมผมเอื้อมไปดูนะเขาพยายามจะทำ ทำตรงเนี้ยนะเขาพยายามจะทำตรงเนี้ยท่านทำไม่ได้ครับเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะพยายามทำตรงเนี้ยท่านเนี่ยเขาพยายามทำตรงเนี้ย ด้านทิศข้างเนี่ยเขาพยายามทำนะท่านดูท่านดูด้านทิศข้างเนี่ยเขาทำไม่ได้ครับ ซุ้มก็ไม่ได้ท่านดูซุ้มนะที่ออกมาชุดเนี้ยนะ เนี่ยชุดนี้ละเนี่ยกลางปีนะที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยนะเขาพยายามดัดดัดข้างในนะให้ทำเป็นสะบัดนะทำไม่ได้เขาเขาทำซุ้มตรงนี้ไม่เหมือนเขาทำซุ้มไม่ได้ซุ้มเนี่ยเขาสะดุด นะซุ้มก็สะดุดก็แข็งนะนะซุ้มก็แข็งท่าน นะครับซุ้มก็แข็งก็สะดุดนะฮะพอท่านเจอซุ้มปุ๊บนะฮะท่านนะฮะ เดี๋ยวท่านจะเจอแล้วแขนก็ไม่ใช่ นะทั้งองค์ไม่รับกับซุ้มเลยเนี่ยซุ้มก็สะดุดนะ เดี๋ยวลอยเนี่ยลอยแอ่งขนมครกตรงนี้ก็ยุบไม่เหมือนท่านดูเขายุบเลยครับ ท่านดูเขายุบเนี่ยเขายุบอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ยุบแบบเจาะจงให้เป็นแล้วสักพักท่านจะเห็นทั้งองค์ครับท่านท่านไปดูครับทั้งองค์ครับสมเด็จท่านเก่งนะฮะ นะท่านท่านให้นะท่านให้ลูกหลานเหลนฮะ นะ หยิบโทรศัพท์นะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปนะส่งคลิปนะมีความสุขนะทุกหมู่บ้านทุกซอกซอยนะที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตถึงนะฮะสมเด็จท่านเก่งนะท่านท่านดูผมพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วท่านดูเขายุบนะฮะ ยุบก็ไม่ได้ท่านดูเขายุบเดี๋ยวท่านดูยุบนะฮะเดี๋ยวท่านดูองค์นี้ยุบนะเดี๋ยวเราไปดูองค์นั้นยุบกัน เราดูไปสดๆท่านดูเขายุบนะท่านท่านดูกลุ่มยุบตรงเนี้ยท่านดูนะท่านดูกลุ่มยุบแล้วกลุ่มก็หดนะท่านดูนะ แขนก็หดเหมือนกระดูกนะท่านดูนะฮะ หดนะเขายุบแล้วก็มีกากบาทนะฮะท่านดูนะเนี่ยท่านมาดูเขายุบนะเดี๋ยวผมขยายนะให้ท่านดูเขายุบท่านดูเนี่ยท่านต้องดูยุบให้ออกนะฮะ นะภาพตรงท่านดูยุบเดี๋ยวครับท่านดูยุบนะท่านดูเขายุบนะท่านท่านดูการยุบของพื้นมูลต่ำข้างหลังนะ นะกับมูลสูงเนี่ยนะปลายจมูกนะอกเนี่ยนะ นะสิ่งที่สูงที่สุดมูลสูงท่านดูเนี่ย นะท่านดูมูลต่ำเขายุบนะท่านดูเขายุบท่านดูเนี่ย นะท่านดูเขายุบนะท่านดูเขายุบ นะครับท่านดูเขายุบนะท่านดูเขายุบท่านเห็นไหมฮะเขายุบลงไปเลยครับ นะยุบเหมือนกันครับก็พระร้อยห้าสิบปีเป็นผงนะฮะคุณจะฉีดยังไงก็ยุบไม่เหมือนนะเขายุบแล้วเขารัด นะคุณดูผิวเขาเนี่ยตึงเหมือนลูกโป่งนะแต่เขาไม่ใช่ลูกโป่งนะฮะเขาเป็นผงนะเขาเขาขดนะเขาขดจนตึงนะเขาขดนะแล้วเขายุบนะท่านดูเขายุบนะท่านดูเขายุบครับ เดี๋ยวท่านดูเขายุบฮะท่านดูเขายุบครับท่านดูยุบนะฮะ ชมพูนะทุกองค์ท่านดูเขายุบแล้วเนี่ย ตามตำราเนี่ยท่านดูเข้าตำราหมดเลยไม่มีแข็งครับท่านดูซุ้มนะเนี่ยชุดนี้คุณดูซุ้มนะคุณเห็นว่าแท้แล้วคุณใจเย็นๆคุณดูซุ้มนะฮะ เก่งครับสมเด็จท่านเก่งครับ แล้วท่านเก่งนะฮะท่านท่านให้ลูกหลานมีความสุขนะฮะอรหังก็มีครับ ต้องมีเขาทำรอยตัดยันนะผมดูโอ้โห ทั้งเหรียญหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังทั้งอะไรก็ทำรอยตัดแบบเรา present กันน่ะเนี่ยเห็นไหมท่านเนี่ยดูยันฮะ ท่านดูยันฮะ นะท่านดูยันฮะ นะท่านดูนะ นะเนี่ยตรงนี้นะมะพะทะเหมือนยอยักษ์นะตรงนี้นะตอเต่านะนะมะตรงนี้นะนะพะนี่พะทะนี่ยอยักษ์นะอยู่นี่ครับ นะนะนะมะอะอุอยู่นี่ท่าน นะครับนะมะอะอุท่านดูท่านท่านดูรางน้ำเลยท่านดูเนี่ยท่านดูก็ขดนะเก๊ทำไม่ได้นะครับ เก๊พยายามจะตัดอย่างเงี้ยตัดไม่ได้นะยังยังฝีมือยังไม่ถึงนะฮะ ฝีมือไม่ไม่ถึงเราเราบุตรหลานเราทราบหมดแล้วท่านดูยันทั้งนั้นเลยท่านดูเนี่ย ท่านดูนะฮะ ท่านว่าอะไรเนี่ย นะท่านดูแต่ยันทั้งนั้นเลยท่านดูเดี๋ยวอีกองค์ผมจะให้ท่านดูนะ โอ้โหผมส่องท่านแล้วผมวางเลยนะครับท่านดูนะฮะนารายณ์แปลงรูปนะถ้าถ้าถ้าท่านดูเห็นเหมือนผมเห็นนะ ผมสร้างบุญให้บิดามารดาผมไม่มาโกหกท่านดูสมเด็จแล้วดูผมจับพระเนี่ยไม่มีโดนนะมีมีประคองนะ ไม่มีแตะท่านดูเม็ดผงนะครับ นะท่านดูเม็ดผงท่านดูยันนะครับ ท่านเห็นยันนะครับท่านมองยิ่งดูยิ่งนานยิ่งเห็นนะท่านดูยันที่ผมพูดนะด้านข้างนะฮะด้านข้างนะฮะนะมะอะอุนะมะพะทะนะครับ ครับนะอยู่ตรงนี้นะ นะนะจานอย่างนี้นะฮะเนี่ยจานอย่างนี้นะท่านจะต้องจานนี้นะอยู่นี้ เนี่ยตรงนี้นะนะอยู่ตรงนี้นะขึ้นนะตรงนี้ท่านดูนะ นะครับเราเราศึกษาตามวิธีการสร้างนะฮะท่านดูนะเรื่องจริงนะฮะเราจะโดนเบรกโดนอะไรเรา ท่านเข้าใจผิดเนี่ยเราเราก็ต้องพยายามท่านดูเส้นตัดกลางองค์เนี่ยท่านดูเนี่ย ท่านดูยันนะฮะท่านดูยันนะ นะท่านดูยันนะเราเรานึกอะไรได้แล้วก็ นะ present นะอันนี้กดโทรศัพท์กดท่านดูยันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยท่านดูนะ เนี่ยยันอย่างนี้ครับเนี่ยยันอยู่งี้ครับท่านนะ นะครับยันอยู่งี้ครับท่านดูนะ นะครับยันอยู่งี้นะท่านนะฮะ ท่าน stop ดูก็ได้นะฮะยันอยู่งี้นะ นะเจ็ดพระองค์นะท่านดูนะท่านดูยันนะครับ นะท่าน stop ดูก็ได้ดูยันนะอย่างเงี้ยเจ็ดพระองค์ท่าน บางๆนะฮะท่านดูนะปลอมทำมาแล้วทำมาหลายปีนะท่านดูยันเนี่ย เขาเจาะจงอ่ะเขาเจาะจงเนี่ยยันอย่างนี้ครับ นะแปดแถวนะฮะยันเนี่ยแปดแถวท่านดูนะ แปดแถวเก้าเส้นท่านดู นะแนวนอนนะท่านดูนะแนวตั้งนะฮะ นะนึกนะฮะนึกนะแนวตั้งนะนะนะแปดเส้นเจ็ดยันท่านดูเจ็ดยันท่านดูเนี่ยอยู่นี่ครับ นะเจ็ดยันอยู่นี่ครับแปด นะท่านดูนะ อีท่านเห็นยันนะฮะท่าน stop ดูครับท่านดูนะ ท่านดูยันครับ นะพระคุณท่านดูยันครับผมเขียนใหญ่ไปหน่อยนะ นะท่านท่านเป็นยันอย่างนี้นะท่านย่อนะท่านย่อลงไปในรูปพระนะอย่างนี้ครับท่านดูนะอย่างนี้ครับพระรอดก็เหมือนกันครับเหรียญหลวงพ่อไข่ก็มีครับแต่ ยากนะอันนี้เราเห็นได้เพราะว่า ผงท่านผุดขึ้นมานะเราก็ดูจากเส้นจากจากผงท่านดูยันฮะ นะท่านเห็นยันแล้วนะเอาอย่างนี้ก็ได้ท่านดูนะฮะ จะได้ไหมเอ่ยท่านดูนะฮะ ท่านดูด้านเนี่ยแนวแนวนี้มั่งท่านดูเนี่ย ท่านดูยันเลยครับ เนี่ยจะอย่างเงี้ยท่านดูนะ นี่บางทีเราเห็นไม่กี่ยันเนี่ยเราทราบแล้วก็เขาเขาเขาไม่ได้มีแบบเท่าที่เห็นนะเขามีทั้งองค์นะท่านดูจะยันอย่างเงี้ยท่านดูเนี่ย เนี่ยแนวแนวแนวตั้งท่านดูยัน นะท่านดูเนี่ยนะท่านดูเนี่ย เป็นอย่างนี้ครับท่านมีจริงครับ นะเรากัดกระดุมไม่ถูกก็กลับกลัดผิดก็ผิดหมดเลยท่านลองคิดดูนะครับ นะครับข้างหน้าก็เหมือนกันนะท่านนะ ข้างหน้าก็เช่นกันนะท่านดูนะจะมียันเหมือนกันหมดเลยอย่างเงี้ยท่าน เนี่ยละคราบแป้งเนี่ยที่มือผมเข้าไปแตะนี่คราบแป้งนะท่านดูนะ เนี่ยผมไม่อยากแตะเนี่ยจะมียันอย่างเงี้ยท่านดู นะครับจะเป็นยันอย่างเงี้ยท่านดูนะ เนี่ยคำว่าสาเนี่ยมุมมุมสุดเนี่ย เนี่ยรูปเหมือนรูปผมก็โตกับคำว่าสาตรงนี้ท่านดูเนี่ยแล้วเหมือนลุงพุทธนะคำว่าอิตรงนี้ท่านดูนะ นะอินะอิตรงนี้นะอิตรงนี้นะท่านดูนะ นะอิคำแรกนะอิติปิโสนะฮะอวิสุนุสานุติท่านก็เรียนท่านทราบนะอวิสุนุสานุตินะยัง ดินน้ำมันมาช่วยสร้างบุญท่านดูนะอวิสุนุสานุติอยู่ตรงนี้ครับ นะเนี่ยบรรทัดนี้อวิสุนุสานุติ นะครับ ฐานชั้นล่างนี่นะนะมะอะอุนะมะพะทะนะ เนี่ยท่านดูนะท่านท่านไล่ขึ้นไปนะท่านไล่ขึ้นไปเนี่ย ท่านไล่นะไล่ขึ้นไปเนี่ยยันนะไล่แต่ละยันได้นะท่านดูนะ เนี่ยเนี่ยผม ผมวางโครงยันให้ท่านทราบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จามตั้งสมัยคันธราชนะยังไม่ คันธราชไว้นิมนต์ให้ท่านดูไอ้นิมนต์ท่านมาให้ท่านดูนะฮะ ยันอย่างนี้ทั้งองค์ครับท่านดูยันบทพุทธคุณครับเนี่ยขนาดนี้ครับ เนี่ยขนาดนี้ท่านดูขนาดเนี่ยนี่ได้ขนาดนะ ท่านดูได้ขนาดนะเนี่ยท่านดูเนี่ย เนี่ยยันอย่างนี้ครับได้ขนาดนะท่านนะ เนี่ยอยู่บนองค์พระครับท่าน นะครับเนี่ยขนาดเขาอย่างเงี้ย นะเนี่ยเนี่ยขนาดอย่างเงี้ยท่านดูเนี่ย นะครับอยู่บนองค์พระนะเนี่ยเนี่ยท่านดูเนี่ยเขาพยายามทำตัดนะฮะตัดยันก็ไม่ใช่นะเหล็กจ้าไม่ใช่แล้วเราดูทั้งองค์เรารู้เลยท่านเขียนหนังสือนะท่านเขียนหนังสือนะในกระดาษเล่มหนึ่งเนี่ยท่านเขียนปั๊บปั๊บปั๊บเขียนให้เสร็จทีเดียวนะเหมือนลงลงเหล็กจานอักขระ ลายมือท่านน้ำหนักมือท่านจะเท่ากันหมดครับนั่นแหละครับคือลายมือใช่นะฮะลายมือใช่นะท่านดูนะฮะ ท่านดูยันนะครับเนี่ยท่านอยู่บนองค์พระไงท่านดูนะ ท่าน stop ดูก็ได้นะท่านดูนะยันเนี่ยท่านดูนะ ท่าน stop ดูยันก็ได้ท่านดูนะ นะท่าน stop ดูยันนะเราไม่มุสานะ เราไม่มุสานะท่าน stop stop ดูยันก็ได้ท่านนะ นะท่านดูยันนะ นะท่านดูยันนะศึกษาฮะท่านศึกษาพระท่าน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 ต้องศึกท่านต้องนะบทเนี่ยนะท่านนะบทพุทธคุณเนี่ยผมเขียนนะวันที่เท่าไหร่นะท่านดูนะ วันที่ห้าปีที่แล้วผมเขียนนะฮะ ไม่ได้คิดว่าจะจะมานั่ง present เนี่ยคำว่าโตท่านจำคำว่าโตไว้เลยนะอยู่ในหน้าผากพระทุกสำนักแม้กระทั่งเหรียญนะ นะคำว่าโตนะสี่หัวจิกนะนะท่านดูข้างล่างเนี่ยสี่หัวจิกนะต่อเต่าวอแหวนนะพยายามนะย่อให้ท่านเข้าใจนะว่าจะคุยไม่ถึงนาทีนะจะองค์นี้ท่านท่านเห็นยันฮะ นะไม่ถึงนาทีเดี๋ยวต้องเอาเปิดเพลงให้ท่านฟังนะ บางทีนะท่านท่านฟังเสียงผมนะท่านท่านดูว่าผม ผมดูพระผมแบบนี้นะฮะท่านนะฮะ เราดูพระแบบนี้ท่านดูเนี่ย เราแท้เราแท้ไงเราบอกได้ทั้งองค์นะฮะเก๊เก๊ยังไงเราบอกได้ทั้งก้อนนะฮะเนี่ยทั้งก้อนนี่เราเราสามารถเรากัดกระดุมไม่ผิดไงนะเนี่ยเราสามารถบอกได้เพราะเราทราบนี่เอาผงมา เอามากดเอามาลงยันยังไงปลุกเสกยังไงอรหังมีได้ยังไงนะครับแห้งยังไงตากแดดผึ่งลมยังไงนะบิดผิวยังไงร้อยห้าสิบปีเราทราบนะเราบอกได้เก๊ได้ยังไงแท้ได้ยังไงบอกได้หมด นะพอท่านเจออย่างเงี้ยท่านท่าน ท่านดูจุดแข็งจุดเดียวนะจุดแข็งเจาะจงท่านดูเนี่ยเจาะจงครับออกมาเจาะจงครับนะท่านเข้าใจคำว่าเจาะจงนะแบบสมเด็จโตท่านเจาะจงนะเจาะจงผสมผงอันนี้เยอะผสมผงนี่ เปลก็เหมือนกันครับปลอมก็เหมือนเจาะจงครับขอให้ท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะครับท่านดูนะ นะนะทุกคนนะ นะอยากให้ท่านทุกท่านนะ นะมีความสุขนะสมหวังยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ นะคิดอะไรนะขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะท่านดูนะ นะครับ นะยิ่งยิ่งขึ้นนะท่านดูพระสมเด็จเนี่ยนะ นะไม่มีล้นซุ้มไม่มีตัดขอบมีแต่ยันครับท่านดูนะ นะท่านดูนะไม่มีล้นซุ้มไม่มีตัดขอบนะ นะลูกหลานนะบุญลูกหลานเข้าใจใหม่นะ นะไม่ไม่ออกมานะ นะหนังสือพิมพ์สยามอีสานไม่ออกมาเผยนะยันทั้งนั้นท่านเห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยนะท่านดูเนี่ยรอยยกแม่พิมพ์ขึ้นมาไหมคูดออกมาเลยนะ ขนาดเอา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 ของวิเศษนี่นะทองเทิงวิเศษทาแล้วยังยังมีรอยอยู่เลยท่านเห็นไหม ท่านดูเนี่ยรอยยกแม่พิมพ์เนี่ยไม่มีตัดครับ นะท่านดูเนี่ยรอยเนี่ยรอยยกแม่พิมพ์ท่านเห็นไหม ท่านดูรอยยกแม่พิมพ์ท่านดูสมเด็จที่ท่านแขวนนะมีเม็ดมีเม็ดมีอะไรไหมท่านดูเนี่ย เรามีให้ดูเรื่อยๆนะจะเหมือนกันทุกองค์ท่าน จะเหมือนกันทุกองค์ครับท่านดูนะ ท่านดูผงนะผมพยายามให้ท่านนะเรียนท่านให้เข้าใจนะ บางท่านไม่เข้าใจผมก็ทราบดีนะ ท่านดูนะรอยปีรอยอะไรรอย นะครับออกมาแล้วนะฮะ ดูซุ้มนะฮะปีแล้วผมก็บอกซุ้มนะ ทำได้สะบัดนะสะบัดสองท่อนซุ้มดูซุ้มครับ นะครับดูซุ้มนะท่านดูซุ้มนะดูความงามนะท่านเก่งนะสมเด็จ นะบุญบุตรหลานนะบางท่านก็หยิบโทรศัพท์นะอยู่ซอกซอยไหนนะ นะอยู่ตำบลหมู่บ้านนะซอยนะกิ่งเก่งเลยนะหยิบโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตถึงนะถ่ายคลิปนะส่งให้เพื่อนนะมีความสุขครับมีความสุขครับ นะครับ